สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ หมออนามัยก็พาท่านมาขึ้นดอยอีกตามเคยนะคะ ซึ่งทุกๆวันศุกร์ หมออนามัยก็จะขึ้นมาให้บริการหมู่บ้านกะเหรี่ยง หมู่บ้านเล็กๆนะคะ บนดอย ตอนนี้อยู่ที่ครึ่งทางระหว่างตีนดอยนะคะ เรามาดูบรรยากาศกัน และมาดูว่าถนนหนทางมันเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าตอนมาวันนี้ จะมีหมอกให้ดูกัน กลับกลายว่าขึ้นมาแล้ว แดดซะขนาดนี้ ข้างบนมีสนนะคะ สนเข็ม บรรยากาศก็ ถึงจะแดดแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ จุดนี้จะเป็นจุดที่มองเห็นอำเภอบ้านโฮ่งได้ทั้งอำเภอ เขาเรียกว่าตรงนี้ว่าหลิ่งช้างตายนะคะ สมัยแต่ก่อนคงมีช้างมาตายอยู่ที่นี่ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหวลึกๆ สังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นเหว ลึกมาก ตอนนี้เดินอยู่ขอบดอย สยิวเหมือนกันกลัวตกนะคะ เดินดู บรรยากาศดอย ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า ตรงนี้ค่ะ มีสนเข็มนะคะ แล้วมองตรงไปตรงนู้น จริงๆแล้วมันจะเห็นชัดมากเลยว่าเป็นอำเภอบ้านโฮ่งนะคะ เห็นหมดเลย เห็นดอย เห็นวิวบรรยากาศสวยๆ นี่ทางขึ้นดอยที่ขึ้นมา ประจำทุกวันศุกร์ ถ้าไม่ติดธุระอะไรนะคะ ที่ว่าไม่ติดธุระอะไร หมายความว่า หมออนามัยเนี่ย หนึ่งสถานีอนามัยอ่ะมันก็จะมีคนรับผิดชอบไม่มากนะคะ ก็จะเหมือนกับเอายุบเอาแต่ละฝ่ายรวมๆมาแต่ละฝ่ายของโรงพยาบาลเนี่ยมารวมอยู่ที่สถานีอนามัย ซึ่งหนึ่งท่านที่สถานีอนามัยก็จะรับงานหลายงานนะคะ อย่างเช่นของตัวเองเนี่ยจะรับงานการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น อย่างอาทิตย์ก่อนก็จะติดตรงสิ้นเดือนก็จะต้องทำการเงิน นะคะ ไม่งั้นก็ ลูกจ้างก็จะไม่มีเงินกินเงินใช้กันนะ แต่ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะขึ้นดอยเป็นปกติ นะคะ วันนี้มาเป็นแบบคลิปเนาะ เพราะว่าทุกทีถ่ายรูปแล้วเหมือนกับจะไม่ค่อยได้บรรยากาศเท่าไหร่